สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะ วันนี้นะคะกุ้งก็มีโปรโมชั่นดีๆนะคะ มาแจ้งให้ทางลูกค้าทราบนะคะ ก็จะเป็นโปรโมชั่นหลังคาไฟเบอร์นะคะ หลังคารถไถของคูโบต้ารุ่น L นะคะ จะมีอยู่ สอง รุ่นด้วยกันนะคะ รุ่น L ตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่น L ที่ใส่ได้กับตัว L สามสี่ นะคะ แล้วก็ สี่ห้า นะคะ ตรงรุ่นนะคะ ไม่คือน็อตตรงรูตรงรูน็อตหมดเลยนะคะ ลูกค้า ราคาวันนี้นะคะอยู่ที่ สองพันหกร้อยสิบเก้า บาทนะคะ ลูกค้าเป็นโปรโมชั่น Payday จากทาง Lazada นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อผ่านลิงก์ที่กุ้งให้ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ โปรโมชั่นนี้นะคะจะมีแค่วันนี้และวันพรุ่งนี้เท่านั้นนะคะ ราคานี้ สองพันหกร้อยสิบเก้า บาทนะคะ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งจะเป็นของคูโบต้านะคะ รุ่น L สามสิบ สามสอง สามหก สี่ศูนย์ สี่เจ็ด ห้าศูนย์ นะคะ ตัวนี้ใส่ได้ทุก ทุกรุ่นที่กุ้งแจ้งไปเลยนะคะ ตรงรุ่นไม่ต้องดัดแปลงเลยนะคะ รูน็อตตรงรูทุกอันนะคะ ลูกค้า สำหรับหลังคาไฟเบอร์นี้นะคะ เป็นหลังคาที่ วัสดุเหนียวทนนะคะ ความหนาของหลังคาทางร้านได้ปรับแล้วนะคะ ให้เพิ่มความหนาเท่ากับของเอ่อตัวหลังคาที่ออกมาจากทางโรงงานของคูโบต้าเลยนะคะ แต่ว่าของเรานะคะวัสดุจะไม่เหมือนกัน ของเขาจะเป็นตัวพลาสติกนะคะ แต่ว่าของเราจะเป็นตัวไฟเบอร์ ซึ่งคุณสมบัติของไฟเบอร์นะคะ ข้อดีของเขาคือเวลาตากแดดนะคะ รถตากแดดก็ ไม่กรอบแตกง่ายนะคะ ทางไฟเบอร์จะมีคุณสมบัติที่เหนียวทนทานนะคะ ใช้ได้นานเลยนะคะ ลูกค้า วันนี้นะคะกุ้งก็มาแจ้งโปรโมชั่นดีๆ ไม่อยากให้ลูกค้าพลาดนะคะ สั่งซื้อผ่านลิงก์ได้เลยนะคะ ตอนนี้ของเรานะคะมีอยู่แค่สองรุ่นด้วยกันนะคะ เป็นรุ่น L ของคูโบต้าเท่านั้นนะคะ ยังไม่ได้ทำรุ่นอื่นนะคะ ลูกค้า ความหนาไม่ต้องกลัวนะคะ ความหนาเท่าเท่ากันหรือเทียบเท่านะคะ หรือมากหนากว่าด้วยซ้ำนะคะ กับของตัว โรงงานที่ออกมานะคะ ของทางร้านเรานะคะ สวยๆด้วยนะคะ แล้วก็ ราคาดีงามถูกที่สุดนะคะ ลูกค้าสามารถหาได้เลยนะคะ ไม่มีร้านไหนถูกกว่าร้านนี้แล้วนะคะ หลังคาไฟเบอร์และก็ขายดีอันดับหนึ่งในตลาด Lazada ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ กุ้งฝากหลังคาไฟเบอร์ของร้านพูนเสมอด้วยนะคะ มีอยู่สองรุ่นนะคะ สวัสดีค่ะ